ไม่ต้องก้านย่องนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสมองทุกคนทุกคนก็ส่งแท่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่ผ่าพ้นรถ
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ย่าเพิ่นไปเลี้ยงควายกันยังบ่ทันได้ฮอดควายครับ
ไปพี่น้อง
ฝนตกลัดหา
ทำมาละมืดมาโลด
พูนมหาสมุทรเพิ่นเฮาก็ลงมาพู้น เฮาก็เห็นแต่ไอ้มอส
แล้วก็ไปตึกแฮ
ตึกอยู่ไสน่ะ
ธนาจารย์
อืม
เฮ้ยลาดคุ้ยมาคอยมา ลงไปปล่อยเอาคุ้ยเลย
ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง หมักฟางยังบ่ทันได้แก่ซ้ำ จะสิแม่ทาแม่เพิ่นสิพาไปไส ปู่เพิ่นลาดควาย อยู่ ล้างกับแม่ใหญ่เพิ่นไปแล้ว ย่าย่าแท็ก ถ้าแม่เพิ่นเอาเท้ามาให้เลยมื้อเช้านี่ อืม ผักแว่น อืม
มีแต่หมดพันนะ
เท่า
มีแต่หมดพัน
ถ้าแม่เพิ่นลงมาเอาเท้าถ้ามื้อเช้านี่ถ้าแม่เอามื้อให้อันย่าแล้วพี่น้องเอามื้อให้อัน แม่ใหญ่แล้วมื้อเช้านี่บ่ได้เอาผัดย่าเพิ่นโทรมาว่า เท้าเบิดแล้วว่าซะมันเน่าว่าซะอ้าว
มันชิ้นแล้วมันเน่าบ่ มันชิ้นหน่อยก็เน่าบ่
เสียงรถหญ้าได้ไหมออกมาอีกเนี่ย เฮากาว่าได้ อืมคุณแม่ลงไปเอาเทาวัว
สบายดีแล้วพี่น้อง เอาให้อีซ้ายแล้วมื้อเช้านี่ งามงามขว่าเน่า
ลายเติบบ่แม่เจ้าเมื่อไหร่มื้อเช้านี่แม่
งามงามดิ
อื
ห้าง
ม
ห้าง
ยังแต่น้องเฮาได้เนาะแม่บ่ทันได้เกิดนี่เนาะแม่บ่เฮิง
ยังบ่เกิดอยู่
บ่เฮิงดอกค่ะว่าอยู่น้องเฮานี่
ยังบ่เกิดเลยแหละปีนี้
เขาไปขายลายบ่
เฮาคนดู คือ
อย่าเฮ็ดได้ลูกคันจ่องหญ้าติ้งได้ลูก
อืม ด่างดี ด่าง
เบิ่งป้าก่อน
ด่าง
ป้า
ด่างดี
แต่แม่เพิ่นเอามือให้มื้อเช้านี่
เนาะบ่เน่าบ่
ได้จักปั่นหนึ่งก็เอาเพราะว่ายังบ่มีไผมาเอาในแม่บ่แม่มื้อนี้
อืม
อ๋อมีแต่เฒ่าแม่เอาพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็เฒ่าแม่ยามมื้อแลงก็เฒ่าแม่
จะลงเอาผู้เดียว
มื้อเช้านี่เพิ่นเอาเมื่อเพราะว่าเพิ่น อืม
เมื่อวานนี้เช้าโจยลงเอาให้ เมียใหญ่
อย่าเฮ็ด อืมอย่าลูกอย่าอย่ากั้งเอาเองกั้งเอาผู้เดียวลูกกั้งเอาผู้เดียว เดี๋ยวระวังเจาะหญ้าหัก
เป็นไง
พากันได้หลายเติบเลยพี่น้องได้อยู่สองปั่นสามปั่นเลย
อืม
ลงมากับปานโตจะเอาเป็น
อืม
ถ้าแม่เพิ่นเอาตีนซาวไปก่อนซะก่อน <laughs> มาตอนใดมันมีเท่า พอเพิ่นเอาก่อนเลยเด้ นี่ก็เอาก่อนเอาก่อนเจ๊เกาเหลานี่ก็ได้
นี่ค่ะนี่คือก็
ได้ยินข่าวว่าเจ๊เกาเหลาสิมาเอาถ้าแม่เลยลงไปเอาก่อนซะ <laughs>
เอาน้ำไผ่บ่
ฮะ
เอา
บ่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 เอาน้ำใส่ได้ลูก
จานมันได้บ่
อย่ามันเน่า
จานมันเนา
จะหน่อยปันเจ๊เกาเหลาผัดว่าอ้ายจูนี่เอาก้อนกูอีแหละผัดว่าอี ได้ยินว่ากูสิลงไปเอา
มาม่ากับสางเจ้เอ้ยเบิดเลย ฮะ เบิดแล้ว
เอา ไม่
มันเกิดแต่เฮิงแล้วนี่แม่
ถ้าว่าเกิดแต่เฮิงกูบ่ได้มาไก่ก็คือ
เฮาเวิง
เท่าหั้นนี่นะบ่ค่อยลายปานใดเนาะแม่ อยู่พายเฮานั่นอยู่พายอันโอ้อืมเป็นอันเท่าอยู่เท่าเท่าอยู่น้องเฮานั่นอยู่น้องตัวอยู่ลุ่มนั่นเพราะว่ามันเป็นเหงาเป็นเหงาเนาะแม่เอาเหงาหนึ่งสองเหงาก็เหลือเพื่อเนาะแม่
เท่าเก้า
น้องแม่ เอาเอาจากลุง
บ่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  ลงไปยัง
บ่ลงมาได้แม่สิขึ้นแล้วนี่
อีแม่ใหญ่สิขึ้นมาเลย
จัดเหบะ
อยู่
จัดนะ
ยันเข
ฮะ
ยันเข
แม่ลงดู แม่ลงดู
เอ้าก็แม่ลงโลดเดียวนี่
จัด เหจัดแม่ดูวะ
เขกัดแม่ก็ยามัน
สิเอาเมื่อแบ่งให้แม่ใหญ่นำพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
อืมยังบ่ได้เบิดเด้อค่ะแม่
ไหน เราจะหาแม่
มาหาแม่พี่แม่ย่างมาย่างมาโลด ย่างมาไว
เราจะนำ
มันบ่มีดอก ปีนี้ก็เจ้าสิเกิดหรือบ่เกิดยังถ้าแม่ย้านบ่เกิดอยู่บ่จักแหละ เพราะว่าคนนั้นเอาไปขายหลาย ปีแรกนี่ก็ลูกไผ่ลูกไผ่หลาถ้าแม่ก็เอาเมื่อขายอยู่บ้านเพิ่น เป็นเท่าไรก็ตา
เอาละมันก็เกิด คนอัน
อืม
อืมอืมเอาไว้เอาไว้ มื้อนี้แม่มันขึ้นทางล่างเจ้านะแม่
ขึ้นแล้วมันจะขี้เหนียว
ไอห้อง
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง มาแบ่งให้แม่ยายนำ ผูกงัวพี่น้อง หลังจากมาเอาเท้าแล้วฝนยังตกอยู่ แม่น้องแทนน้องแทนสิเมื่อ
นี่
แต่แม่ผูกงัวแล้วเออเอาไว้เอาไว้เอาไว้
นี่แม่ เอาไว้ให้
เอาไว้อยู่ตู้เย็นนั่นแหละ
ตัวนี้
เออ
เอาไว้ตรงนี้
ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทนผมยังบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่
มีบาท
น้ำน้องก็
บาทเฮา
เต็ม
มีบาทเฮา
เบื่อนๆ
นะ
ขี้ตมนี่ซ้ำสิอันนั้นแหละเนาะแม่เฮาอะเนาะ
อื ม
ขี้ตมนี่ซ้ำสิเพียงหัวเข่า
เนี่ยมันจะเพียงหัวเข่า เพียงเอวเอว
เป็นของเขา
ห่อขาวน่ะตองเท่าแม่นี่แหละพุ่นกำลังงามเลย พอดีห่อข้าวต้มขนม